โอ้ย คนไข้มาแล้วค่ะ เจ็บไหมคะ
เจ็บ
เอ้ย
เจ็บขาเข้า
สวัสดีค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะบอกประวัติก่อนนะคะ
อะไรคะ แต่คนไข้เขาไม่ไหวจริงๆอะ
ไม่ได้ค่ะต้องบอกแบบชื่ออะไรคะ
ใช่น้องใช่ไหม
ยายไหม โอเคค่ะอายุเท่าไหร่คะ
สามปีค่ะ
ขวบนะคะเดี๋ยวเข้าไปรอข้างในสักครู่นะคะ
โอเคค่ะ คนไข้นอนก่อนนะคะ เออ นอนดีๆนะคะ นอนก่อนนะคะ โอเค ทำใจดีๆไว้นะคะเอาหัวขึ้นค่ะ โอเค โอเค ได้แล้วค่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมาขอตรวจ อันนี้นะคะ โอเค วัดความดันก่อนนะคะ
ความ
ไหนดูความดันสิ ความดันต่ำมากโอ้โห ตายแล้วตายแล้ว หนึ่งสองสาม อีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายหนึ่ง สอง สองสาม
เอ๊ะไป
ทำแผลหน่อยนะคะขอดูแผลหน่อยค่ะ ในแผลในแผล
โอ้ยใจเกี่ยว
เจ็บ โอ้โหแผลจะหายแล้วล้างฆ่าเชื้อนิดหน่อยนะคะ โอ้ โอเค ฉีดยาหน่อยนะคะเจ็บไหมฉีดยานะ
โอ้ยเจ็บ
โอเค โอเคเสร็จแล้วค่ะนอนพักเยอะๆนะคะต้องนอนโรงพยาบาลก่อนนะคะ
เฮ้ย โอ้ยลูกสาวฉันคุณหมอครับ
เลยคะ
ลูกสาวผมเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่ออาการก็ดีขึ้นค่ะ
เป็นยังไงบ้างลูกโอ้ น่าสงสารมากเลย อาการลูกผมเป็นยังไงบ้างครับ
อาการดีขึ้นค่ะน้องเขาก็เริ่มหายปวดแล้วใช่ไหม
เริ่มหายแล้วเหรอ
ใช่ไหม
หิวไหมลูก นี่พ่อเอากล้วยมาฝาก กินกล้วยก่อนนะจะได้แข็งแรง ให้หมอด้วยเหรออ๋อคุณหมอ
ขอบคุณค่ะ
อ่ากินกล้วยนะ
เดี๋ยวคุณพ่อไปรับยานะคะ
ได้ครับ อร่อยไหม อร่อยไหมครับคุณหมอ
อร่อยใช้ได้ค่ะ
เอาน้ำลูกน้ำน้ำ แล้วอาการเมื่อไหร่กลับบ้านได้ครับเนี่ย
อืมตอนนี้ก็กลับบ้านได้เลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับ งั้นอยู่ที่นี่ก่อน เดี๋ยวผมไปรับยาก่อนนะครับ
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มารับยาครับของเด็ก
ติดต่อการเงินเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
อ่า เรียบร้อยแล้วครับผม
อ่าของน้องอะไรเอ่ยคะ
ยายใหม่ชวนเล่นครับ
น้องใยไหม ชวนเล่นนะคะหมอคุณหมอสั่งยาให้สองตัวนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นพลาสเตอร์ยานะคะเอาไปไม่ต้องติดก็ได้ค่ะเอาไว้ที่บ้านเฉยๆ
โอเคครับ
ส่วนยานี้เป็นยาน้ำนะคะเป็นยาขวดของเด็กนะคะเช้าเที่ยงไม่ต้องกินค่ะ
ครับ
กินแต่ตอนเย็นอย่างเดียวก่อนก่อนนอนก็ไม่ต้องกินนะคะตอนเย็นอย่างเดียวค่ะ
โอเค โอเคครับ
ถ้าหายปวดแล้วหยุดกินได้นะคะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณหมอ
ค่ะ
ได้ยามาแล้ว อ้าวคุณหมอทำไมแกล้งคนไข้อย่างนี้อะครับ
น้องเขาน่ารักมากแกล้งค่ะ
โอ้ อันนี้ยานะลูกพลาสเตอร์ยาไม่ต้องติดกินยาตอนเย็นได้ฝากคุณหมอช่วยดูแลเรื่องยาให้น้องเขาด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
น้องยังเด็กผมคงจะต้องฝากยายใหม่ไว้ที่นี่ก่อนนะครับผมคงจะต้องไปทำงานก่อน
โอเคค่ะเดี๋ยวคุณหมอจะเลี้ยงดูให้อย่างดีเลยค่ะ
โอเคอยู่กับคุณหมอนะอย่าดื้ออย่าซนนะเข้าใจไหมลูกเดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อนนะนอนโรงพยาบาลไปก่อนละกันพ่อไปก่อนนะบ๊ายบาย จุ๊บ อืม
คุณหมอด้วย
เอาไปทำงานก่อน
ฮะปวดฟันจังอยากมาดัดฟันมากเลย เฮ้ยหน้าโรงพยาบาลกล่องกระดาษนี่นา เฮ้ยไปดัดฟันดีกว่า สวัสดีค่ะ
เสียงอะไรเนี่ย
อยู่นี่ค่ะ
อยู่ไหนวะ
อยู่นี่ค่ะน่ารักค่ะ อยู่นี่ค่ะ
อ้า อยู่นี่นี่เองเฮ้ยมาทำอะไรคะ
มาดัดฟันค่ะ
มาดัดฟันอืมอายุเท่าไหร่เนี่ยเราอะ
หกค่ะ
หกขวบ ไหนลองลองยิ้มให้ให้ให้ดูหน่อยสิโอ้โห โอ้โหยิ้มสิยิ้ม จะจัดฟันเข้าหรือจัดฟันออกคะ
ฟันเข้า
ฟันเข้านะคะโอเคค่ะแหมทำไมรีบมาจัดจังอายุยังน้อยอยู่เลยแล้วชื่ออะไรคะเดี๋ยวจะได้กรอกประวัติให้ค่ะ
ลูกพีชค่ะ
โรคพีช
ลูกพีชค่ะ
ลูกพีชโอเคลูกพีชโอเคค่ะลูกพีชอายุหกขวบอยู่โรงเรียนอะไรคะ
อยู่โรงเรียนหรรษาค่ะ
โหโรงเรียนหรรษาที่เขาทำคลิปอะนะโหช่องนี้ดังมากเลยนะโรงเรียนหรรษานี่แบบสนุกมากดูทุกคลิปเลยดิ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวส่งตัวไปให้คุณหมอมายิ้มก่อนเดี๋ยวจะถ่ายรูปส่งประวัติไปให้คุณหมอดูให้เห็นฟันค่ะ เห็นฟันอีกค่ะเห็นฟันค่ะเอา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 เปลือกปากขึ้นค่ะเอาริมฝีปากขึ้นค่ะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ ด้านด้านนี้นะคะเดี๋ยวจะมีคุณหมอรออยู่ที่โต๊ะนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เสียงใครวะ
อยู่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อ เจอแล้ว เอ่อ มาทำไมเหรอคะ
มาดัดฟันค่ะ
ดัดฟันเหรอ งั้นช่วย
หมดจะไปเลย
ยิ้มหน่อยได้ไหมคะ ยิ้มค่ะ ยิ้มค่ะ คุณหมอจะดูฟันค่ะ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็เชิญไปนั่งด้านนู้นดีกว่านะคะ ยิ้ม ฉีกปาก ยิ้ม อ้าปากค่ะกว้างๆโอ้โห หมอคิดว่าค่ะ ค่อยดัดฟันดีกว่าค่ะรอให้ฟันแท้งอกให้ครบก่อนแล้วค่อยดัดฟันโอเคไหมคะ
แล้วทำไมหนูต้องฟันผุกอะคะ
ที่ฟันผุนะ เพราะว่าหนูกินอะไรมาหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวหมอบอกให้แล้วกันนะว่าอะไรทำให้ฟันผุ อาหารอะไรทำให้ฟันดี ลูกอม ฟันผุ แอปเปิ้ล
ฟันดี
ผลไม้
ฟันดี
ขนม
ฟันผุ
เค้ก
ฟันผุ
ช็อกโกแลต
ฟันผุ
องุ่น
ฟันดี
ไอศครีม
ฟันดีอ้าวฟันผุ
อืม เกือบไปแล้วนะเราน่ะ ก็รู้นี่ว่าอะไรทำให้ฟันผุอันไหนทำให้ฟันดีคราวหลังก็เลือกเลือกกินผักผลไม้นะ จะได้ไม่ต้องฟันผุโอเคไหมหมอว่านะ เราอะยังเป็นเด็กอยู่ไม่ต้องจัดฟันก่อนยังเป็นเด็กอยู่ ในวัยนี้รักษาสุขภาพฟันของตัวเองดีกว่าโอเคไหมเพราะฉะนั้นค่อยจัดฟันนะคะ โตมาค่อยจัดฟันโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค วันนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรก็กลับบ้านแล้วนะคะ
ทำไมมีแต่คนล้อเราว่านมเล็กอ่ะ มันก็เล็กจริงๆด้วย นั่นโรงพยาบาลกล่องกระดาษไปหาหมอดีกว่าไปเสริมหน้าอกดีกว่าครั้งนี้ไม่มีใครล้อเราแน่เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาทำอะไรคะ
มาเสริมหน้าอกค่ะ
ฮะตัวแค่นี้นะมาเสริมหน้าอกอ่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อลูกแพรค่ะ
ลูกแพรนะคะ อยู่โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนหันษา
โรงเรียนหาดทรายอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห นี่เจอมาสองคนแล้วนะเนี่ย หน้าตาดีทั้งนั้นเลยเด็กโรงเรียนเนี้ย แล้วอยู่ปออะไรคะ
ม หกค่ะ
ปหกโอเคค่ะ แล้วมีแฟนหรือยังเนี่ยเราอะ
ยังไม่มีเลยค่ะ
อ๋อว่าแล้วเชียวว่าทำไมถึงจะมาทำหน้าอกอืมอย่างนี้นี่เองถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเข้าไปรอคุณหมอนะ
คุณหมอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ่อ มาทำไมเหรอคะ
คือคือว่าหนูมีเรื่องจะปรึกษาคุณหมอนะคะคุณหมอต้องช่วยหนูนะคะ
แล้วเรื่องอะไรอะคะ
หนูจะมาทำนมค่ะ
ฮะ เป็นเด็กเป็นเล็กตัวเท่านี้อยู่แล้วจะทำนมแล้วเหรอคะ จะรีบไปไหนคะ
เพื่อนที่ชื่อว่าโปรเจกต์ค่ะเขาเป็นผู้ชายเขาอะนมใหญ่กว่าหนูอีกค่ะแล้วเขาก็มาล้อหนูว่ากระดานโตขึ้นค่ะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวหมอทำให้ก็ได้ หมอมีวิธีเสริมนมสำหรับคนตัวอายุเท่าเนี้ย
ต้องฉีดยาชาไหมอะคะ
ไม่ฉีดจ้ะ
ค่ะแล้วมันเจ็บมากไหมอะคะ
ไม่เจ็บจ้ะ แต่ก่อนอื่นหนูต้องไปไว้ส่วนสูงก่อนนะ
โอเคค่ะ
เตี้ยเราน่ะโอเคต่อโอ้โห หนูน้ำหนักยี่สิบสี่อันนั่งอันนั่งก่อนเลยค่ะ วัดความดันก่อนนะคะทำไมไหม โหหนูเป็นคนความดันสูงอะเนี่ยตายแล้ว โอเคงั้นหนูนอนเลยจ้ะ
จะเจ็บไหมคะหมอ
เออไม่เจ็บจ้ะนอนหลับตาไปเฉยๆนะจ๊ะ
ไม่ต้องวางยาสลบใช่ไหมคะคุณหมอ
ไม่ต้องจ้ะ
วางได้ไหมคะ
เออมันไม่เจ็บจ้าหลับตาเฉยๆนะคะปิดตานะจ๊ะโอเคไหมคะ
ค่ะค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ โอ้โห ตายแล้ว
โอ้โห น้องใหญ่มากเลยโอ้โหใหญ่มากเลยค่ะคุณหมอ
มี รู้สึกมีความสุขไหมคะ
มีมากเลยค่ะคุณหมอคะคุณหมอทำอะไรมากเลยค่ะเบามากเลยค่ะนี่ค่ะไม่เจ็บมากด้วยค่ะ
ไหนนั้นลองเด้งดูสิ
ดึงดึง
โอเคพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะเอาไป
ขอบคุณมากค่ะคุณหมอ ห้ามาตัดหน้า อ๋อ อะไรเนี่ยฮะ ขึ้นเหรอนี่มันลูกบอลนี่อืมเดี๋ยวเจอดีกันแน่ ลูกบอลเจอกันดีแน่
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆคลิปสนุกกันไหมคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะไว้เจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
หยุดเลยนะหมอ
โอ๊ยอายแล้ว
จะไปไหนอย่าเพิ่งไปสิคะนี่
ไอ้ใต้
แม่น้องน้องค่ะ
หมอขอโทษค่ะหมอขอโทษหมอขอโทษหมอขอโทษนะ
อย่า อย่าเพิ่งไปค่ะอย่าเพิ่งไป
ขอโทษหมอด้วยหมอขอโทษหมอด้วย แย่แล้วล่ะค่ะเพื่อนต้องรีบปิดแล้ว
ป้า ป้า อย่าอย่าป้าตรงนี้นะมาเอาคืนใหม่แน่ ใช่
บ๊ายบาย